สวัสดีครับผมวันนี้ผมจิงซุ้มตามรอยเซียนๆนะครับผม วันนี้ก็ มาเที่ยวอ่าฝั่งเขมรนะครับ บ้านซับตาลีนะครับวันนี้เปลี่ยนแนวครับ ปกติอยู่บ้านแหลมนะครับถาวรบ้านแหลมเข้าข้างในอันนี้มา อ่า ฝั่งซับตาลีนะครับ นี่ครับกำลังพาตลาดไปลงของนะครับ นี่ครับผู้สาวครับ แหม่สาวเขมรนี่ยอมรับเลยครับลาวกับเขมรเนี่ย เด็ดเลยครับ นี่ครับ บ้านเมืองเขานะครับ ก็คล้ายๆตลาดนัดบ้านเรา เออเหมือนตลาดนัดบ้านเรา มีหมู เนื้อไก่เทศขายของ คล้ายๆตลาดนัดบ้านเราครับ เสื้อผ้ากางเกงยีนมีหมด คาแคร์ก็มี นี่ครับ นี่ก็เข้า สามคันนะครับ อืมสาวครับดูครับ นี่ครับ เสื้อผ้ากางเกงยีนมือสองสวยๆนะครับ บรรยากาศบ้านเมืองเขา ข้ามมาฝั่งเขาแล้วนะครับ โอ้สาวอาบน้ำครับ กำลังเดินทางไปโกดังนะครับโกดังก็ อยู่ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ โกดังเขาเรียกลีเหมยครับ แต่ถ้ามาแถวด่านนี้ก็จะบอกว่าโกดังเหมยเขารู้เลยครับจะมีหลากหลายโกดังนะครับนี่ครับนี่เราโกดังหนึ่ง ข้ามข้ามเมืองมาแล้วครับ นี่ก็มาเป็นโซน เมืองโซนไหนนะครับอันนี้ร้อนมากครับโอ้โหที่นี่ ร้อนจัดเลยครับ อ่านว่าอะไร <laughs> ไม่อ่านออกอ่านให้ดีครับ ครับนี่อันนี้จะเป็นตลาดคล้ายๆเหมือนในบาซ่าบ้านเรานะ ถ้าเปรียบก็เป็นตลาดที่ว่ามาตรฐานนะครับ คือมีมีมีโดมมีมีบินโลงนะ ก็มีทุกอย่างนะครับ อย่างนี้ ในธนาคารครับ ว้าว นี่ก็จะเป็นตัวเมืองแล้วครับ นี่ครับดูสาวเลยครับโอ้ยหน้าตาดูดิไม่ใส่บาตร นี่วัฒนธรรมก็ไม่ต่างจากบ้านเรานะครับ พุทธเหมือนกันนี่ครับใช่ไหมครับใช่ดิ วงเวียนบ้านเขานะครับ นี่ก็เป็นคล้ายๆกลางเมืองอะเนาะ ร้านค้า นี่ครับ แม่งด่าผมไปแล้วมั้งครับขับรถไถโทรศัพท์นะครับนี่ร้านอาหารตามสั่ง ร้านโทรศัพท์ vivo ก็เหมือนกันครับ ไม่ต่างกับบ้านเราแค่ ภาษาต่างกันแค่ภาษานะครับแค่ภาษาแล้วก็มีปั๊ม มีร้านขายอะไรมอไซค์ร้านซ่อมรถ เนี่ยมีงานครับมีงานอะไรครับน่าจะเป็นงานแต่งงานอะไรครับสีฟ้า บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับที่เขมรที่ลาวเนี่ยไม่ต้องพูดเลยครับ นี่น่าจะเป็นอะไรครับ ธนาคารหรือเปล่านะ คาดว่านะน่าจะเป็นธนาคารนะครับเพราะปิดวันอาทิตย์ อ่าใช่ครับธนาคารครับ เมืองครับอู่ซ่อมรถใหญ่ก็มี มีวัด แล้วก็ธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง อืมสาวครับ จริงครับสาวเขมรสาวลาวนี่ น่ารักครับ บรรยากาศบ้านเมืองเขาครับ มาออกมานอกเมืองกันแล้วนะครับผม
เรื่องราวที่ตัวฉันมันหลงรัก
นี่ครับผมบรรยากาศข้างในโกดังนะครับ มีรถไทยจอดรอลงสินค้านะครับมีรถใต้ครับ มาจากใต้ครับเออรู้จักแกอยู่ครับ นี่ครับมาดูการละเล่นของเขานะครับ ไม่ใช่ไพ่นะครับ อ่าเอา ไม่รู้ว่าเม็ดอะไรใส่ในขวดนะเม็ดลูกแก้วนะครับ แล้วก็ผัดกันเขย่านะครับ ผัดกันเขย่าอ้อมคนละครั้งคนละครั้งเอาออกมาเม็ดหนึ่งแล้วก็วางเม็ดหนึ่งแล้วก็วางนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเขาเขย่าเอาออกมามาเรียงละ ครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ กำลังลงของอยู่นะครับผมก็ถ่ายให้ดู นิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยว ก็ไป ตามคลิปต่อไปนะครับผมคลิปต่อไปอาจจะเป็นการไปหาปลาที่บ้านนะครับกลับบ้านสักวันสองวันนะครับผมไปทำธุระนะครับ ครับผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็มันยังไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมายนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบพระคุณครับผม